หลังจากรับรายงานเรื่องว่าวจุฬาจากกองกำลังที่เพิ่งจะยึดเอาลงมาจากท้องฟ้าอย่างสดๆร้อนๆและจับเด็กอายุ 12 ขวบ ซึ่งทำหน้าที่ชักว่าวมาด้วย พอสอบสวนได้ใจความว่าไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวด้วยเลย เพราะมีผู้ใหญ่2คนมาจ้างให้ช่วยถือว่าวให้ด้วยราคาเพียง50 บาท แล้วผู้ใหญ่ทั้งสองคนก็ฉากแวบหนีไป หัวหน้าปราการศรีสายชนก็หันมาพูดเปรยๆถึงแผนการที่จะหาทางล็อกสถานีเถื่อนของพวกองค์การนรกด้วยสีหน้าที่แสดงออกถึงความหนักใจอย่างสังเกตเห็นได้ชัด หัวหน้าครับ สถานีย่อยที่2ของเรารายงานมาอีก ไอ้มรกตไฟโทรศัพท์มาเยาะเย้ย เสียงพูดจากเครื่องอินเตอร์คอมก็ดังกังวานลั่นห้องประชุม และพร้อมๆกันนั้นเสียงพูดของหัวหน้าองค์การนรกเจ้าของนามมรกตไฟ ซึ่งเจ้าหน้าที่ของสถานีย่อยได้บันทึกเทปเอาไว้ก็ถูกรีเลย์เข้ามาในห้องประชุมดังลั่นไปหมด ฮัลโหล นั่นหลานส่งแก๊สไตรลงใช่ไหม ใช่ครับ เป็นสมาชิกหรือเปล่าครับ ถังแก๊สขนาดไหน ช่วยบอกหัวหน้าหรือด้วยว่าขอเสียใจที่แผน intercept สถานีวิทยุของนายพวกหรือไม่ได้ผล แล้วก็ช่วยเก็บว่าวจุฬาของอัวเอาไว้ให้ด้วยกันแล้วกัน บอกเจ้านายผม เรื่องว่าวจุฬาอะไรผมไม่รู้เรื่อง นี่ผมเป็นเจ้าของร้าน คุณโทรมาผิดที่หรือเปล่าครับ อัวรู้ว่าที่นั่นคือสถานีย่อยที่2ของหน่วย123หรือจะปฏิเสธยังไงอัวก็ไม่เชื่อ บอกเจ้านายหรือด้วยว่า ไอสถานีย่อยต่างๆที่ตั้งอยู่ในคราบร้านค้าทั่วกรุงเทพมันไม่ใช่ความลับสำหรับพวกอัวหรอก เสียงบันทึกเทปการพูดทางโทรศัพท์ที่รีเลย์เข้ามาในห้องประชุมขาดหายไป อันแสดงให้รู้ว่า ขณะนี้เจ้าของเสียงพูดเยาะเย้ยมาทางโทรศัพท์ได้วางโทรศัพท์ลงกับแป้นเรียบร้อยแล้ว มันรู้ความลับสถานที่ตั้งสถานีย่อยของเรา เร็ว ส่งกำลังไปคุ้มกันร้านขนมปังสถานีย่อยที่1กับร้านแก๊สไตรลงสถานีย่อยที่2ด่วน พอฟังเทปบันทึกการพูดโทรศัพท์ระหว่างเจ้าของร้านแก๊สไตรลงซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งของหน่วยงานกับหัวหน้าใหญ่องค์การนรกจบลง หัวหน้าปราการศรีสายชนก็ละระมาลักสั่งการออกมาด้วยน้ำเสียงเร็วปรือ เพราะรู้ดีว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ของสถานีย่อยกำลังตกอยู่ในอันตรายอย่างใหญ่หลวงจึงออกคำสั่งให้ยกกำลังออกไปคุ้มกันอยู่ในที แต่แล้วการสังหรณ์ใจของหัวหน้าปราการก็ดูเหมือนจะเป็นไปตามคาดหมายทุกอย่าง พอกองกำลังหน่วยล่าสังหาร123ยกไปถึงตำแหน่งที่ตั้งของสถานีย่อยทั้งสองแห่ง ก็รายงานกลับมาด้วยน้ำเสียงละล่ำละลัก สถานีย่อยที่1ที่2ของเราโดนระเบิดแหลก พนักงานสถานีแรกถูกยิงตายหมดทั้งหลาน ข้าวของทุกชิ้นโดนขนกระจุยกระจาย เราช้ากว่ามันอีกตามเคย ลองอีแบบนี้ก็แสดงให้เห็นว่า พวกมันเริ่มเปิดฉากใช้มาตรการรุนแรงกับพวกเราแล้ว หัวหน้าปราการศรีสายชนบ่นพึมพำ และพูดคาดการถึงพฤติการอันโหดเหี้ยมของพวกองค์การนรก เหมือนกับจะเดาเหตุการณ์ในภายภาคหน้าได้อย่างทะลุปลุโปร่ง มีผู้รอดตายจากสถานีที่2คนหนึ่ง เขาให้การว่ามีผู้หญิงและชายหน้าตาเหมือนกับชาวญี่ปุ่นแขนข้างขวาเป็นเหล็ก บุกเข้ามาในร้านแก๊สและใช้มือเหล็กตัดคอเจ้าของร้านขาดกระเด็น ก่อนจะถอยออกไปแล้วจุดไฟเปิดวาล์วถังแก๊สให้แก๊สพุ่งไหลออกมาเต็มห้อง พอแก๊สโดนความร้อนก็ระเบิดตูมขึ้นมาแหลกทั้งร้าน เดชะบุญที่เจ้าหน้าที่ของเราอีกคนคลานหลบออกไปจากห้องได้ทัน จึงเพียงแต่โดนแรงอัดบาดเจ็บสาหัส อึดใจใหญ่ๆต่อมา กองกำลังที่บุกออกไปคุ้มกันให้เจ้าหน้าที่สถานีย่อยที่2ก็รายงานความสูญเสียของหลานแก๊สไตรลงมาอีกอย่างละเอียดถี่ถ้วน สุมนมาน ผู้หญิงนั่นต้องเป็นสุมนมานแน่ๆ ส่วนไอ้มือเหล็กหน้าตาเหมือนญี่ปุ่นก็คงจะเป็นไอ้คนที่ฉีกหลังคารถแลนด์โรเวอร์ของเจ๋วันนั้นแหละ ขนาดหลังคารถซึ่งทำด้วยเหล็กเป็นชิ้นๆมันยังฉีกขาดแควกเหมือนกับเศษกระดาษ มหากพันธ์คาดการขึ้นมาด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น และพร้อมกับหันไปมองหน้าวีนัท ซึ่งตัวเองเรียกเจ๋ทุกคำ อากับกิริยาและสีหน้าเท่าที่แสดงออกยังมีความแย้งแยงต่อความร้ายกาจของไอ้มือเหล็กอยู่อย่างสังเกตเห็นได้ชัด ดีแล้วที่วันนั้นมันไม่ถลกหนังหัวนายหลุดเป็นชิ้นๆวีนัทหันไปตะคอกใส่หน้ามหากพันธ์ แต่พอนึกอะไรขึ้นมาได้ก็หันมาพูดใส่หน้าสารวัตรแผนด้วยดวงตาเขียวปัด เหมือนกับจะมาเกิดความฉุนเฉียวอะไรขึ้นมาอย่างกระทันหัน จะมีใคร ก็แม่ตัวดีของสารวัตรนั่นแหละ เห็นไหม มันพาสมัครพรรคพวกออกฆ่าพวกเราเหมือนผักเหมือนปลา สารวัตรเองก็ระวังตัวเอาไว้ให้ดีเถอะ เผลอเมื่อไรหัวจะหลุดออกจากบ่าเอาง่ายๆสารวัตรแผนไม่กล้าเถียงวีนัทแม้แต่คำเดียว คำพูดที่เป็นในๆซึ่งรู้เรื่องกันเฉพาะสองคน ทำให้หัวหน้าปราการต้องหันมาจ้องหน้าสารวัตรรูปหล่อจากหน่วย191ด้วยความแปลกใจ สารวัตรแผนก็เลยต้องเล่าเหตุการณ์ตอนสมนมานเข้ามาตีสนิทให้หัวหน้าหน่วยล่าสังหารฟังอย่างละเอียดถี่ถ้วน ขอฟิล์มที่สารวัตรแอบถ่ายรูปสมนมานให้ผม ผมจะอัดรูปแจกเจ้าหน้าที่ของเราทุกคน ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกค่ะ เพราะในขณะปฏิบัติงานสุมนมานจะใส่หน้ากากขอทานคนตาบอด ส่วนใบหน้าที่แท้จริงของเธอจะใช้ในกรณีพิเศษเท่านั้น วีนัทแย้งขึ้นมาตามข้อเท็จจริงที่ตัวเองเคยประจันหน้ากับสมนมานมาแล้ว กรณีพิเศษแบบไหน ผมไม่เข้าใจ หัวหน้าปราการซักออกมาอย่างไม่เข้าใจ ก็ต้องถามสารวัตรแผนดูสิคะ เพราะเขามีกรณีพิเศษกับคุณสุมนมานอยู่บ่อย แทนที่จะตอบให้หัวหน้าหน่วยล่าสังหาร123ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงของเธอหายข้องใจ วีนัทกลับพูดเป็นในๆและพร้อมกับหันไปขอนสารวัตรแผนฉับเข้าให้ ซึ่งเป็นอากัปกิริยาที่เกิดขึ้นอย่างอัตโนมัติโดยไม่รู้สึกตัวด้วยซ้ำไป เพียงแค่นี้ หัวหน้าปราการก็รู้สึกโดยสัญชาตญาณว่า ขณะนี้ลูกน้องของตัวเองกำลังแสดงความหึงหวงในตัวสารวัตรแผน ด้วยคำพูดและอากัปกิริยาออกมาให้เห็นอย่างไม่รู้สึกตัวตามวิสัยของผู้หญิงที่กำลังตกอยู่ในห้วงแห่งความรักทั่วๆไป หัวหน้าหน่วยล่าสังหาร123จึงตัดบทด้วยการออกคำสั่งให้สารวัตรจากหน่วย191นำกำลังไปสังเกตการและค้นหาความผิดปกติรอบๆกรุงเทพมหานครทันที2 ชั่วโมงถัดมา เครื่องรับส่งวิทยุที่หัวหน้าปราการเปิดเครื่องทิ้งเอาไว้ด้วยความถี่ 56.5 อันเป็นความถี่ซึ่งมรกตไฟใช้ว่าวจุฬาติดต่อมาตั้งแต่ครั้งแรกก็ดังกังวานขึ้นมาอีกครั้ง ตัวแทนผู้มีอำนาจเต็มของรัฐบาลไทยโปรดทราบตัวแทนผู้มีอำนาจเต็มของรัฐบาลไทยโปรดทราบ นี่คือเสียงจากมรกตไฟ อีก1 นาทีเราจะส่งข่าวฉบับที่2ให้พวกท่านทราบ พอมีเสียงพูดดังลั่นขึ้นมาจากลำโพงเท่านั้น หัวหน้าปราการซึ่งนั่งทำงานง่วนอยู่ในห้องก็กดแป้นเครื่องติดต่อไปยังพนักงานดักข่าวหรือ intercept และพร้อมกับกรอบเสียงพูดลงไปด้วยน้ำเสียงหลอนลน พนักงาน intercept ปฏิบัติงานได้ ความถี่เดิม ในช่วงจังหวะดังกล่าวนั้นเสียงพูดจากวิทยุก็เงียบหายตามไปด้วยคล้ายๆกับจะรอให้ถึงเวลา1 นาทีตามที่มรกตไฟอ้างว่าจะถึงเวลาส่งข่าวให้ทราบ เจ้าหน้าที่ standby เครื่องอยู่แล้วครับ ขณะนี้จับทิศทางของมันได้แล้ว ตำแหน่งของสถานีวิทยุอยู่ทาง6 นาฬิกาของกองบัญชาการของเรา ระยะทางประมาณ800 เมตรสูงจากพื้นดินประมาณ800 ฟุต เจ้าหน้าที่ดักข่าวซึ่งก็เปิดเครื่อง standby อยู่ตลอดเวลาเช่นกัน พอเครื่องดักข่าวคำนวณทิศทางและระยะทางของสถานีวิทยุเถื่อนที่หัวหน้าองค์การนรกกำลังพูดอยู่เสร็จสรรพ ก็รีบรายงานเข้ามาในห้องหัวหน้าปราการอย่างทันอกทันใจ เนื่องจากระบบทำงานของหน่วยล่าสังหารประสานงานกันอย่างดีเยี่ยม พอแผนก intercept รายงานทิศทางและตำแหน่งที่ตั้งของสถานีวิทยุเถื่อนให้หัวหน้าปราการทราบ หน่วยสังเกตการณ์ที่อยู่บนหลังคาตึกซึ่งมีเครื่องอินเตอร์คอมสามารถรับฟังการติดต่อสั่งงานภายในกองบัญชาการได้อย่างทุกถ้อยกระทงความ ก็ใช้กล้องสนามแรงสูงตรวจการไปบนท้องฟ้าทันที พอตรวจการเห็นเครื่องบินก็รายงานให้หัวหน้าปราการทราบด้วยน้ำเสียงเร็วปรือ เครื่องบินยังไม่ทราบชนิด ขณะนี้กำลังบินตรงเข้ามาที่กองบัญชาการของเรา คำรายงานของหน่วยสังเกตการบนหลังคาตึกอันเป็นที่ตั้งของกองบัญชาการหน่วย123ทำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนซึ่งอยู่ในห้องมีท่าทางตื่นเต้นขึ้นกว่าเดิม เพราะสามารถตรวจสอบได้ว่าพวกองค์การนรกใช้เครื่องบินเป็นสถานีวิทยุเถื่อนจริงๆโอกาสที่จะได้ตัวลูกสมุนไอ้มรกตไฟก็จะมีโอกาสมากขึ้น แต่แล้วความหวังที่ทุกคนภายในห้องประชุมคาดการเอาไว้ก็พังทลายลงในบัดดล เมื่อเจ้าหน้าที่สังเกตการบนหลังคาตึกรายงานลงมาเป็นคำลบที่สอง เครื่องบินขนาดเล็กมาก คาดว่าจะเป็นเครื่องบินบังคับด้วยวิทยุไม่มีคนขับ ขณะนี้บินใกล้เข้ามาทุกขณะ เป้าหมายยังคงเป็นดาดฟ้าหลังคาตึกกองบัญชาการของหน่วย 123 ไม่เปลี่ยนแปลง เครื่องบินบังคับด้วยวิทยุ หัวหน้าปราการอุทานออกมาด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น แต่แล้วก็ต้องหันขวับไปมองที่เครื่องวิทยุ เมื่อเสียงพูดของหัวหน้าองค์การนรก เจ้าของนามมรกตไฟดังลั่นออกมาเป็นคำลบที่สอง รัฐบาลไทยจะต้องส่งเงิน 500 ล้านดอลลาร์ให้แก่เราภายใน 72 ชั่วโมง นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปโดยไม่มีเงื่อนไข มิฉะนั้นแล้วเราจะทำฝนแดงเหนือท้องฟ้ากรุงเทพมหานคร พวกท่านก็คงจะทราบฤทธิเดชฝนแดงของเราเป็นอย่างดีแล้ว โปรดเตรียมเงินเอาไว้ให้พร้อม ก่อนครบกำหนดเวลาเราจะแจ้งสถานที่ส่งมอบเงินให้ทราบอีกครั้ง จากนั้นเสียงพูดจากเครื่องวิทยุก็ยุติลงไปเป็นปลิดทิ้ง อันแสดงให้เห็นว่า ขณะนี้สถานีวิทยุเถื่อนซึ่งคงจะตั้งอยู่บนเครื่องบินเล็กบังคับด้วยวิทยุ คงจะปิดเครื่องเรียบร้อยแล้ว เครื่องบินขนาดเล็กมันบินวนเวียนอยู่เหนือหลังคาตึกกองบัญชาการของเรา มันลดระดับลง มันทำท่าจะลงบนหลังคาตึกแล้วครับ เสียงเจ้าหน้าที่สังเกตการบนหลังคาตึกของกองบัญชาการหน่วย 123 ยังคงรายงานการเคลื่อนไหวของเครื่องบินขนาดเล็ก ที่ใช้บังคับด้วยกระแสคลื่นวิทยุให้หัวหน้าปราการทราบอยู่ตลอดเวลา และเมื่อแผนกดักข่าวแจ้งตำแหน่งทิศทางที่ตั้งของสถานีวิทยุเถื่อน มาตรงกับตำแหน่งของเครื่องบินที่กำลังบินอยู่ในขณะนี้ตรงกัน หัวหน้าหน่วย 123 ก็สรุปออกมาด้วยความแน่ใจ มันบินอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน ระยะความสูงก็เท่ากัน สถานีวิทยุของไอ้มรกตไฟอยู่บนเครื่องบินนั่นแน่ๆ เร็ว ทุกคนลงจากหลังคาตึกให้หมด แต่แล้ว 2-3 ประโยคสุดท้าย หัวหน้าปราการคงจะนึกสะดุดใจอะไรขึ้นมาอย่างกระทันหัน เขาจึงตะโกนสั่งผ่านเครื่องอินเตอร์คอมให้เจ้าหน้าที่สังเกตการบนหลังคาตึกลงมาอย่างรีบด่วน เป็นที่น่าสังเกตว่า หลังจากเครื่องบินบังคับด้วยคลื่นวิทยุดังกล่าวบินวนเวียนอยู่ชั่วอึดใจใหญ่ๆ ก็ปักหัวลง แล้วบินดิ่งชนหลังคาตึกเหมือนกับจะเสียการทรงตัวอย่างปัจจุบันทันด่วน แต่พอส่วนหัวของมันกระทบกับผืนหลังคาตึกเป็นผืนซีเมนต์เท่านั้น ประกายไฟสีส้มก็สว่างแวบขึ้นมา แล้วจากนั้นเสียงระเบิดก็ดังสะเทือนเลือนลั่นขึ้นมาติดๆ แรงระเบิดทำให้ตัวตึกของกองบัญชาการสั่นสะเทือนเหมือนกับแผ่นดินไหว เจ้าหน้าที่ทุกคนที่นั่งอยู่ภายในห้องประชุมต่างฟุบตัวเองลงหมอบกับพื้นตามสัญชาตญาณ คงจะเป็นด้วยการออกแบบก่อสร้างอย่างแข็งแรง ลูกระเบิดที่ติดมากับเครื่องบินบังคับวิทยุจึงไม่สามารถทำอะไรกับตัวอาคารของกองบัญชาการหน่วย 123 นั้นได้ พอเสียงระเบิดสงบลง เจ้าหน้าที่หน่วยสังเกตการก็กลูกันขึ้นไปบนหลังคาตึกอย่างชนิดแทบจะลืมหายใจ ปรากฏว่า มีกลุ่มควันสีแดงลอยคลุ้งเต็มหลังคาตึกไปหมด จนกระทั่งมองไม่เห็นซากเครื่องบิน และร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการระเบิดแต่อย่างใด ความใจหลอนทำให้กลุ่มเจ้าหน้าที่แผนกสังเกตการณ์ของหน่วย 123 เคลื่อนที่ฝ่าม่านควันสีแดงเข้าไปอย่างไม่เกรงเกรงใดๆทั้งสิ้น พอหายใจเอาควันสีแดงเข้าไปในปอดเท่านั้น เจ้าหน้าที่ 2-3 คนของหน่วย 123 ก็ล้มลงดิ้นพลาดๆกับผืน เล่นเอากำลังพลที่เหลือต้องรายงานกลับลงมาในห้องประชุมด้วยน้ำเสียงละล่ำละลัก ควันสีแดง ตรงจุดที่เครื่องบินตกลงมาระเบิด มีควันสีแดงเต็มไปหมด พอพวกเราทั้ง3คนเดินฝ่าเข้าไปก็ล้มลงดิ้นอย่างไม่ทราบเหตุผล ขอทราบแผนปฏิบัติต่อไปด้วยครับ เร็ว กลับลงมาจากหลังคาตึกทุกคน แล้วสวมหน้ากากป้องกันไอพิษขึ้นไปชำระล้างควันสีแดงนั่นให้หมด หัวหน้าปราการซึ่งพอจะเดาอะไรออก รีบสั่งให้เจ้าหน้าที่แผนกสังเกตการปฏิบัติการตามแผนของตัวเองโดยเร็ว และหันมาพูดกับวีนัทด้วยสีหน้าเครียดๆไอ้มรกตไฟมันส่งตัวอย่างฝนแดงมาระเบิดบนหลังคาตึกพวกเรา ขนาดเพียงแค่ตัวอย่างก็ทำให้คนของเรา3คนถึงกับน็อกดาวน์กับผืน นี่ถ้าเป็นของจริงๆมันจะรุนแรงขนาดไหนก็ไม่รู้ ประชาชน 4-5 ล้านคนของกรุงเทพอาจจะล้มตายครึ่งต่อครึ่งก็ได้ จบตอนที่ 30 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ